Tricky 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 ใครที่คิดว่าแน่ก็ต้องแพ้เจอกับ Tricky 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 You do not kill clown but the clown will kill you. Tricky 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 ใครที่คิดว่าแน่ก็ต้องแพ้เจอกับ Tricky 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 You do not kill clown but the clown will kill you.
มาเรากลับมาแก้มือกันใหม่นะครับใน mod Madness นะครับหรือว่า Tricky เวอร์ชันสองนะฮะเมื่อวานยังค้างคาอยู่ในโหมด Hard นะครับมันมีเพลงลับอยู่หนึ่งเพลงนะฮะที่เราต้องผ่านในโหมด Hard ให้ได้ก่อนนะครับเมื่อวานเราผ่านในโหมด Hard ไปในสองเพลงแรกนะครับแต่ว่าเพลงที่สามเนี่ยสู้ไม่ไหวจริงๆต้องไปฝึกก่อนวันนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งกลับมาในโหมด Hard นะฮะมีเรื่องราวมีฉากจบด้วยนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันในเพลงที่สามเลยแล้วกันนะฮะ อ้อ มา cutscene ก่อนเมื่อวานผมพูดชื่อผิดไปไม่ได้ชื่อฮักชื่อแฮงค์ใช่ไหม ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะฮะ แฮงค์มาช่วยเรานะครับ ตี Tricky หน้ากากหลุดเลย Tricky เลยโกรธ แต่ไม่ได้โกรธแฮงค์โกรธเรา เพลงที่สอง เฮ้ย ทำไมเกมค้างอ่ะ เอาละฮะของจริงเริ่มขึ้นแล้วนะครับ มาเพลงที่สาม Girlfriend ไม่ได้ชมแค่ให้ดูข้างบนเฉยๆ <laughs> มา Tricky อืม แฮงก็มาด้วยนะฮะมาร่วมสู้ด้วยอยู่ข้างหลัง โอเค อาจจะพูดน้อยนิดนึงนะฮะ โฟกัสสุดๆโฟกัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมาธิเต็มเปี่ยม อือฮึ กลับมาอีกรอบนึง เฮ้ อือฮึ พาไปสองตัวได้ไงเนี่ย อืม มาแล้ว ตอนนี้ยังพอได้อยู่ฮะยังไม่ยากเท่าไหร่ กดไปทำไม อือฮึ รอดไปหนึ่ง เออ <laughs> ไม่คิดจะพูดอะไรเลยเลยเหรอ พูดไม่ออก โอ้ ไม่จบนะฮะ อืมโอ้กลับมาท่อนเออ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> เออใกล้จะจบแล้ว เออเฮ้อไปอีกตัวหนึ่ง โอ้ ผ่านสักที เออ มาแล้วฮะฉากจบ Tricky ต่อยพื้น ทิ้งไม้เลย แฮงว่าไง เฮ้ย ปืนมันยังไง อ๋อมีปืนด้วย ยังไงยังไง มีทั้งปืนทั้งมีดเอาโยนมีดทิ้งเอากระสุนหมด <laughs> แฮง ไงอย่างเงี้ย เอาแล้ว Tricky เดี๋ยวก่อนเราแค่ร้องเพลงกันนายเอาไม้ไปเลย เอ Girlfriend <laughs> ไม่ได้รู้เรื่องเลย Girlfriend ช่วยหน่อยดิ เธอเป็นปีศาจนะ เอาเอา เออไม่ต่อยเหรอ เราดีกันเหรอ นายถูกชะตากับเราใช่ไหมเนี่ย เอออย่ากลายร่างอยู่เหรอ อ๋อ หายไปไหนอะ แฮงก็สู้ไม่ไหว เราจะไปสู้อะไรได้ ปีบลม <laughs> อ้าว มีคนอยู่เบื้องหลังนี่เอง เขาคือใคร Tricky ยังอยู่ ถูกส่งมาที่ไหน โอ้โห สุดยอด mod ฮะ เหมือนดูการ์ตูนเลยอะ สรุปในเรื่องนี้คือแฮงค์ยังสู้กับ Tricky ไม่จบใช่ไหม แต่ที่แน่ๆนะครับ ที่เล่นผ่านไปเมื่อกี้ มีการปลดล็อกเพลงมาเพลงหนึ่ง ชื่อโหมดคือ Unfair เอา เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี story หน่อยเหรอ Tricky ครับ ร่างไหนเนี่ย ชื่อโหมดว่า Unfair อือหือลูกศรเร็วมากกี่ตัวเนี่ย อืม Girlfriend ถูกจับ โอ้ อ๋อ มีโน้ตแบบเมื่อกี้ใช่ไหม แต่มันไม่ระเบิดแฮะ ต้องกดหรือเปล่า สามตัว โอ้ สรุปคือห้ามกด ห้ามกดเลย กดโดนปุ๊บหายไปเลย ไม่ได้ เอช พี ลดครับ กดปุ๊บหายปั๊บ สมาธิอีกแล้ว มันยากกว่าเมื่อกี้อีกนะโน้ตมันเร็วกว่า เนี่ยมาอีกแล้ว อือฮึ อะไรป้ายมีป้ายอะไรมา มีป้ายอะไรมา ห้ามกดหมดเลย เอ้ยป้ายออกป้ายออก <laughs> อืม โอ้โห เอ้ย โอ้โหใครจะไป อืม อืม เฮ้ยมันมาเร็วมันดูไม่ทันฮะ อืม เกือบจะกดไปหลายตัวแล้วนะโอ้โหดู เอช พี เอช พี จะหมดแล้ว อือ โอ้โห ถึงว่าล่ะ คือ เอช พี มันหันมาทางเราฮะ damage ลดเวลาเขาร้อง อือหือนี่ไง มันจะไปรอดได้ยังไงเนี่ย ดูด เอช พี ด้วย เออ จบยัง เฮ้ยเกือบกดเมื่อกี้ เนี่ยดูด เอช พี อีกแล้ว เออ เออ ลากยาวมา ขอบ้างขอบ้างเอาป้ายออกไปด้วยเนี่ย เออ เออ โอ้โห อือ เออ เออ โอ้โห เออ อืมรอดมาได้ ดูด เอช พี อีกแล้ว ขี้โกงอ่ะ โอเคฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ